สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่ช่วงข่าวปักหมุดค่ะ ทาง FM 105 นะคะ วันนี้เจอกับดิฉันกาญจนานิตเมธาและคุณณภาสอนประสิทธิ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะสายพันธุ์โอมิครอนในประเทศไทยตอนนี้เป็นคนไทยแล้วค่ะก็วันนี้มีการรายงานทั้งสบคแล้วก็
ค่ะ อืม
กระทรวงสาธารณสุขนะคะบอกตกข้อมูลตรงกันเลยค่ะสบคแถลงพบคนไทยอีก2รายติดเชื้อโอไมครอนจากไนจีเรียอันนี้ไปตรงเลยเนาะเป็นล่ามนะคะเดินทางไปกับชาวต่างชาติอีก17คนแล้วก็2รายดังกล่าวที่ว่าเนี่ยจริงๆเราเจอ3เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเรียกว่าเจอ3นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยังไม่ได้รับวัคซีนทั้ง3คนเลยค่ะแล้วก็มีคนไทยคือจริงๆแล้ว2รายเนี่ยกลับมาที่ประเทศไทยอีกรายเหนือบินต่อไปที่สวีเดนนะคะยังไม่รู้ผลบวกเขาเป็นยังไงนะคะแพทย์หญิงสุมณีวัชรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะในฐานะผู้ช่วยโฆษกสบคนะคะวันนี้ฟังดิฉันฟังเองเลยบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ช่วงท่านพูดถึงกรณีของการสถานการณ์การติดเชื้อประจำวันแล้วก็พูดถึงเรื่องสายพันธุ์ใหม่ของเราก็คือโอมิครอนนะคะปรากฏว่าพบอีก2ราย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเนี่ยถ้าเป็นการระบาดของโอมิครอนเนี่ยทั้งหมดทั้งโลกเนี่ยมีสรุปกันแล้วเนี่ยเจอกันแล้ว56ประเทศนะคะ ของประเทศไทยเนี่ยผู้ติดเชื้อล่าสุดที่พบประเทศไทยเนี่ยเป็นล่ามมีด้วยกัน3คนนะคะเป็นคนไทยไปร่วมประชุมเป็นตัวแทนคริสตจักรที่ประเทศไนจีเรีย
อืม ค่ะ
โดยมีผู้เดินทางไปด้วยกันทั้งหมด20คนอีก17คนเป็นชาวต่างชาติค่ะระยะเวลาในการประชุมอันนี้ละเอียดมากคือ 13 ถึง 23 พฤศจิกายนรายที่2และรายที่3หญิงไทยเนี่ยค่ะอายุ36ปีกับ46ปีส่วนอีกรายเนี่ยเขาประชุมเสร็จแล้วเขาก็เดินทางต่อไปที่สวีเดนค่ะเท่ากับว่าเดินทางกลับมาประเทศไทยเพียงแค่2รายนะคะทั้ง2รายเนี่ยก็ต้องได้รับการตรวจแบบ RT-PCR เนาะที่ไนจีเรียเมื่อวันที่21ก่อนเดินทางมาไทยก็ตามสถานการณ์มาตรฐานโลกแล้วพอเดินทางมาถึงไทยวันที่ 23 พฤศจิกายนอาการเริ่มออก
ค่ะ
เจ็บคอ
อืม
พอเข้าไทยก็ต้องกักตัวนะคะตามระบบจริงๆแล้วก็พบว่าเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเมื่อวานนี้เราพูดกันถึงพวกที่เลี่ยงการฉีดวัคซีนเห็นมากพิษภัยเจอแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้มาจาก63ประเทศต้นทาง
ค่ะ
เมื่อตรวจ
อืม
RT-PCR วันแรกที่มาถึงเนี่ยก็พบว่าเป็นผลบวกนะคะก็ย้ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลจนครบกำหนดเมื่อวันที่5ธันวาคมที่ผ่านมา แต่เนื่องจากเมื่อก่อนหน้าวันที่26พฤศจิกายนเนี่ยองค์การอนามัยโลกประกาศให้ไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลค่ะดังนั้นก็เลยนำตัวอย่างของทั้งสองรายเนี่ยที่เดินทางเนี่ยมาตรวจกันอีกครั้งหนึ่งตรวจระบบทางวิทยาศาสตร์ว่า
ค่ะ
แล้วพบว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนที่3คือฐานการถอดรหัสพันธุกรรมนะคะก็คิดว่าผลน่าจะออกมาประมาณ 1-2 วันนี้นะทั้งสองรายเนี่ยบอกเลยนะคะคือถึงจะติดก็รักษาดีแล้วหายแล้วนะคะหายไปแล้วเมื่อวันที่5ธันวาคมที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสังเกตเพิ่มเติมอีก7วันค่ะ
ค่ะ
เพื่อสังเกตอาการส่วนอีกรายที่เดินทางไปที่สวีเดนเนี่ยก็ได้รับข่าวมาเหมือนกันว่าเชื้อเป็นบวกเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ
วันนี้น้องแป๊กมีเสียงใช่ไหม
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังการแถลงของศบคเนาะเพื่อยืนยันแล้วก็ฟังความชัดเจนด้วยนะคะ
อีก2รายนะคะ สำหรับรายที่2และรายที่3ที่มีการรายงานล่าสุดเนี่ยเป็นกลุ่มล่ามนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด3คนนะคะในชุดนี้ที่เป็นคนไทยแล้วก็ได้ไปเข้าร่วมประชุมเป็นตัวแทนคริสตจักรที่ประเทศไนจีเรียนะคะซึ่งมีผู้ที่เดินทางไปด้วยกันทั้งหมด20คน อีก17คนนี้เป็นต่างชาตินะคะโดยช่วงที่ไปประชุมเนี่ยก็คือช่วงวันที่13ถึงวันที่23พฤศจิกายน โดยรายที่2และรายที่3เนี่ยเป็นหญิงไทยอายุ36ปีและ46ปีสำหรับคนไทยอีก1รายเนี่ยเมื่อประชุมเสร็จก็ได้เดินทางไปสวีเดนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดินทางเข้ามาในประเทศไทยแค่2รายนะคะ ซึ่งทั้ง2รายนี้เนี่ยได้ตรวจ RT-PCR ที่ไนจีเรียในวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะก็คือก่อนที่จะกลับมาประเทศไทยตรวจไป1ครั้งผลการตรวจเนี่ยเป็นลบ ในขณะที่กำลังจะเดินทางกลับมาคือวันที่ 23 พฤศจิกายนเนี่ยได้เริ่มมีอาการนะคะได้มีอาการเจ็บคอเล็กน้อยแล้วก็มีไอนะคะ เมื่อเดินทางถึงประเทศไทยในวันที่ 23 ก็เข้าสู่ระบบการกักตัวเลยเนื่องจากว่า ทั้งสองคนนี้ไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ไม่ได้มาจาก 63 ประเทศต้นทางนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบการกักตัวก็ได้ตรวจ RT-PCR ในวันแรกผลเป็นบวกทั้งคู่นะคะจึงย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลจนครบกำหนดในวันที่ 5 ธันวาคมที่ผ่านมา แต่เนื่องจากว่า วันที่ 26 พฤศจิกายน องค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ได้ประกาศให้โอมิครอนเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลหรือว่า Variant of Concern นะคะ ดังนั้นก็จึงได้มีการนำตัวอย่างของ2รายนี้เนี่ยนะคะที่เดินทางมาจากทวีปแอฟริกาเนี่ยมาตรวจเพิ่มเติมนะคะ ผลก็พบว่าเป็น potential Omicron ซึ่งก็คือมีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะติดเชื้อโอมิครอนนะคะและขณะนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนที่3ก็คือการถอดรหัสพันธุกรรมหรือว่าการทำ whole genome sequencing เพื่อที่จะยืนยัน นะคะว่าเป็นโอมิครอนนะคะ ก็ผลของการทำ whole genome sequence เนี่ยจะออกภายในวัน2วันนี้นะคะ ระหว่างนี้เนี่ยนะคะก็กรมควบคุมโรคก็ได้มีการสอบสวนโรคเพิ่มเติมนะคะก็พบว่าทั้งสองรายที่ไปประชุมที่ไนจีเรียเนี่ยได้มีการทำกิจกรรม และไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ประกอบกับการที่เขาก็ไม่ได้รับวัคซีนทั้งคู่นะคะซึ่งทำให้มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ได้มีการสอบสวนผู้สัมผัสใกล้ชิดกับ2รายนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้ามีความก้าวหน้าเพิ่มเติมก็จะมารายงานให้ทราบต่อไปค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะทั้งสองรายถึงแม้ว่าจะได้มีการรักษาครบไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมาเนี่ยแต่เราก็ได้มีการติดต่อให้คุมสังเกตนะคะเพิ่มเติมอีก 7 วันนะคะเพื่อที่จะสังเกตอาการนะคะ ส่วนอีกรายนะคะที่เดินทางไปไนจีเรียด้วยกันแล้วขากลับแล้วเขาไปที่สวีเดนนะคะก็ได้สอบถามไปยังที่สวีเดนเนี่ยก็ได้รับรายงานว่า ก็ไปตรวจพบเชื้อเป็นผลบวกที่ประเทศสวีเดนค่ะ ค่ะจากสถานการณ์ที่มีเชื้อโอมิครอนในขณะนี้นะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยการป้องกันขั้นสูงสุดด้วยมาตรการส่วนบุคคลก็ยังคงใช้ได้เสมอนะคะ ก็ขอให้ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะยังคงเข้มเรื่องมาตรการส่วนบุคคลนะคะเชื้อโรคเนี่ยไม่มีทางที่จะทะลุหน้ากากอนามัยออกมาภายนอกได้นะคะดังนั้นเนี่ยต้องขอเน้นย้ำนะคะให้พี่น้องประชาชนยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือไม่ว่าจะไปทำกิจกรรมใดๆก็ตามนะคะที่ไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นไปเที่ยวหรือว่าแม้แต่ไปประชุมนะคะ และในขณะนี้เนี่ยสถานการณ์ในประเทศไทยก็มีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆทั้ง
ค่ะก็ฟังไปแล้วก็เข้าใจแล้วเนาะน้องแป๊ะเนาะ
ค่ะ
สถานการณ์ก็จริงๆแล้วก็เขารักษาตัวเรียบร้อยหายเรียบร้อยแล้วค่ะอย่าได้กังวลนะคะแล้วก็มันคุณหมอยงเองก็พูดค่ะว่าโอมิครอนเนี่ย
อืม
ถึงแม้จะแพร่ได้เร็วเนาะแต่ว่าอาการเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากนักแล้วก็หายได้แล้วก็วัคซีนที่มีอยู่เนี่ยค่ะสามารถป้องกันได้นะคะขอความกรุณาไปฉีดวัคซีนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะแต่ว่ามันมีอย่างหนึ่งอันนี้เป็นข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งอะนะคะทางดร.อนันต์นะคะซึ่งอยู่ทางอะไรเขาเรียกว่าอะไร BioNTech ใช่ไหม ของดร.
อืม
อนันต์นะคะก็ออกมาให้ข้อมูลนะคะบอกว่าเนี่ยปรากฏว่าภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติบอดีเนี่ยมันลดน้อยถอยลงค่ะสำหรับคนที่ติดเชื้อ โอมิครอนใช่ไหมคะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะพอ มีรายงานบอกว่าเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยสามารถลดแอนติบอดีหรือว่าภูมิคุ้มกันของคนที่ฉีดไฟเซอร์แล้วก็ BioNTech อย่างมีนัยสำคัญนะคะก็บอกว่าคนที่อยู่ในช่วงฟื้นตัวจากไวรัสเนี่ยแล้วก็คนที่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นจะมีประสิทธิภาพด้านการคุ้มกันมากกว่าการป้องกันอาการเจ็บป่วยที่ร้ายแรงนะคะข้อมูลจากอเล็กซิเกลจากสถาบันวิจัยสาธารณสุขของแอฟริกาแล้วก็ทีมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะเขาก็ไปตรวจสอบตัวอย่างเลือดของคนที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์แล้วก็
ค่ะ
BioNTech 12 คนพุ่งเป้าไปที่การรับมือของแอนติบอดีในร่างกายของคนที่ได้รับวัคซีนไปแล้วเนี่ยนะคะว่าจะสามารถยับยั้งไม่ให้ไวรัสกลายพันธุ์ไอมิครอนเนี่ยนะคะติดเชื้อเซลล์ร่างกายมนุษย์ได้แค่ไหนอย่างไรปรากฏว่านะคะพบว่าประสิทธิภาพในการสกัดกั้นไวรัสกลายพันธุ์โอมิครอนแล้วก็แอนติบอดีเนี่ยมันลดลงไปถึง
อืม ค่ะ อืม
41 เท่าเมื่อเทียบกับไวรัสโควิดตัวเดิม นะคะแล้วก็ลดลงเมื่อเทียบกับไวรัสกลายพันธุ์อื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็บอกแบบนี้บอกว่าอย่าเพิ่งตกอกตกใจเพราะว่ารายงานนี้เป็นผลการศึกษาเบื้องต้นที่ยังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการประเมินคุณภาพของงานวิจัยทางวิชาการก่อนที่จะไปตีพิมพ์เผยแพร่นะคะผลการวิจัยในครั้งนี้ก็ยังระบุด้วยว่าวัคซีนไฟเซอร์
อืม
BioNTech เนี่ยลดประสิทธิภาพในการรับมือกับไวรัสกลายพันธุ์นะคะ
อืม
ก็บอกว่ามันเหมือนกับว่าไฟเซอร์และ BioNTech เนี่ยสามารถที่จะรับมือกับเบต้าได้นะคะซึ่งเบต้าเนี่ยก็ระบาดไปทั่วแอฟริกาใต้ก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้อย่าเพิ่งตกอกตกใจมันเป็นเพียงแค่อะไรอ่ะเป็นผลการวิจัยแล้วก็วิจัยในคนแค่12คนเท่านั้นเองค่ะ
อา อา อืม ก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะฟังหูไว้หูค่ะอย่าเพิ่ง
ค่ะ
เครียดนะคะส่วน
ค่ะ
ขอพี่เอื้องขอย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก3ปีที่แล้วเมื่อวันที่4 กุมภาพันธ์
ค่ะ
2561 ตอนนั้นเกิดคดีอื้อฉาวรุนแรงมากค่ะมีคดีของกรณีที่ผู้บริหารของบริษัทอิตาเลียนไทยตอนนี้เป็นอดีตประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทยแล้วนะถ้าพูดถึงคุณเปรมชัยกาญสูตรเนี่ยทุกคนต้องร้องอ๋อในตลาดหลักทรัพย์ปรากฏค่ะว่าอย่างนี้ท่านเนี่ยไปล่าสัตว์ป่าแล้วท่านไปกินเสือดำกับไก่ฟ้าหลังเทาค่ะมีเอกคือมีหลักฐานพยานหลักฐานชัดเจนมีกระดูกมีกรรมวิธีการกินอะไรเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เจ้าหน้าที่อุทยานเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบนะก็เลยจับกลุ่มท่านมาท่านก็อยู่ในระหว่างกระบวนการตอนในช่วงหลังจากนั้นก็เกิดคดีความกันมาอุตลุดเลยนะคะท่านก็ต้องอยู่ระหว่างกระบวนการฟ้องร้องต่อศาลนี้วันนี้ค่ะเป็นวันพิพากษาศาลฎีกาศาลสุดท้ายของท่านแล้วนะคะศาลฎีกาพิพากษาสั่งจำคุกคุณเปรมชัยกรรณสูตรนะคะเป็นเวลา2ปีกับ6เดือนโดยไม่รอลงอาญาเพราะฉะนั้นคุณเปรมชัยเมื่อเช้าไปที่ศาลเนาะท่านก็ถือไม้เท้าเพราะท่านเป็นโรคเกาต์นะคะแล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดีท่านอ้วนแล้วก็ที่คิ้วทั้งทางด้านเข้าใจว่าน่าจะเป็นข้างซ้ายค่ะ
อืมๆค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ไม่แน่ใจค่ะ
ติดผ้าพันแผลด้วยไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะก็พิพากษาว่าศาลจังหวัดทองผาภูมิตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะวันนี้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่อ
อืม
219/61 แล้วก็คดีหมายเลขแดงที่ 62/63 ระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดทองผาภูมิเป็นโจทก์นะคะแล้วก็นายเปรมชัยกาญสูตรจำเลยที่1นายยงโดดเครือจำเลยที่2นี่เป็นพรานนะคะนายธานีปทุมมาศจำเลยที่4ในคดีเสือดำ
ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าคุณเปรมชัยกาญสูตรนะคะถูกจำคุก2ปี6เดือนไม่รอลงอาญาขณะนี้ก็เดินทางเข้าไปในคุกเรียบร้อยแล้วนะคะยังมีคดีอื่นๆตามมาอีกนะคะก็ว่ากันไปส่วนกรณีของคนอื่นๆเนี่ยก็อยู่ระหว่างที่ศาลจะดำเนินการอ่านค่ะว่าจะมีคุกกันโทษกันไปมากน้อยแค่ไหนอันนี้เนี่ยกรณีของการกินเสือสัตว์ป่าเนี่ยค่ะทำให้เกิดกระบวนการของการที่จะเตือนสติคนเราว่าเราอย่าไปทำลายสัตว์ในป่าอย่าไปลุกล้ำเขาเพราะว่าเขาอยู่แบบสงบเงียบของเขาแล้วก็ไม่ค่อยมีคนกินอาหารที่เป็นพวกป่าเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นครั้งแรกแหละที่เจอผู้บริหารระดับสูงขนาดนี้ร่ำรวยขนาดนี้เนี่ยนิยมเสพอะไรที่ คนที่ทั่วไปเขาไม่รับประทานกันนะคะทองแปร
นั่นน่ะสิก็ แล้วเมื่อเช้านี้ที่ตลกก็คือว่าการอ่านคำพิพากษาเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับคนที่ออกมาแถลงอะคำพิพากษามีแถลงผิดด้วยอะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ต้องมาแก้ไขข่าวกันน่ะมันรู้สึกว่าจริงๆมัน
อืม
<tsk> เรื่องคำพิพากษามันไม่ควรจะผิดเนาะเพราะว่านักข่าวก็เข้าใจว่าคุณเปรมชัยเนี่ยถูกลดโทษ
เออ
ทุกคนก็เขียนข่าวกันหมดแล้วว่าคุณเปรมชัยถูกลดโทษปรากฏว่าศาลฎีกาเนี่ยพิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์ใช่ไหมคะก็ไม่ได้ลดโทษแล้วก็พอศาลฎีกาก็คือเป็นศาลสูงสุดแล้วอะเพราะนั้นก็ถือว่าคดีเป็นที่สิ้นสุดแล้วคุณเปรมชัยก็ต้องเข้าเรือนจำเนาะส่งเข้าเรือนจำที่กาญจนบุรีแหมข่าวแบบนี้นะไม่อยากจะเมาท์เนาะ
อา อืม ค่ะ
<chuckles> ไม่อยากจะเมาท์เอ๊ะทำไม มันถึงได้ผิดกันได้นะคะอ่ะก็
เออเนาะ
ว่ากันไปไปดูเรื่องดีๆดีกว่านะคะสำหรับน้องลิซ่า แบล็คพิงค์นะคะลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยตอนนี้ไปนั่งแท่น
ค่ะ
brand ambassador ระดับประเทศนะสื่อเขาก็พาดหัวว่าโควิดก็เอาไม่อยู่ต้านไม่อยู่
เออ
นะคะก็น้องลิซ่าแบล็คพิงค์เนี่ยนะคะเป็นไอดอล
โอเค
วงแบล็คพิงค์อยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้าเนี่ยติดเชื้อโควิดไปก็มีรายงานว่านะคะน้องลิซ่าเนี่ยหายป่วยจากโควิดแล้วก็พ้นช่วง กักตัวแล้วนะคะเมื่อวันที่ 4 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะแล้วก็ลิซ่าก็ไม่ได้เสี่ยงต่อการแพร่เชื้ออีกต่อไปนะคะ
ค่ะ อืม
ลิซ่าเองก็ได้มีการแบบเหมือนโพสต์ข้อความหรือว่าโพสต์รูปของตัวเองด้วยนะคะแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยแต่ว่าล่าสุดเนี่ยลิซ่านะหลังจากที่เธอเนี่ยเราก็จะเห็นเธอถือแบรนด์ซีลีนใช่ไหมพี่ก็เขาอ่านซีลีนเนาะ
ค่ะ อืม
ก็ลิซ่าเนี่ยเขาก็ตอนนี้ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับแบรนด์ซีลีนนะแต่งตั้งน้องลิซ่าเป็น brand ambassador ระดับโลกคนแรกเลยแล้วก็เผยแพร่
โอ้
คลิปของน้องลิซ่าที่ร่วมเดินแบบในคอลเลกชัน
อืม
Celine Summer 2022 ที่งานแฟชั่นโชว์นะคะที่ถ่ายทำที่เมืองนิสประเทศฝรั่งเศสด้วยค่ะเอาละค่ะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราทั้งสองคนลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ 20:30 ถึง 3 ทุ่มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ